สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องไร่ปลอดสารซำบายใจฟาร์มกับผม มื้อนี้นะครับผมจะพาพี่พี่น้องนะครับมาเบิ่งบรรยากาศหลังเลิกงานนะครับผม จะพามาเบิ่งเส้นทางนะครับที่ผมใช้เที่ยวตลอดระยะเวลาห้าปีที่ผ่านมานะครับ นี่ครับฟาร์มที่เห็นนี่จะเป็นฟาร์มแตงโมนะครับผม ตรงนี้นะครับจะเป็นฟาร์มมะเขือเทศนะครับผม อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับผมเนื่องจากว่าอ่าผมเลิกงานสี่โมงครึ่งนะครับผม แสงแดดอาจจะยังจ้าอยู่นะครับผม จะพาพี่พี่น้องนะครับไปเบิ้งนะครับอ่า ฟาร์มต่างๆนะครับผมอ่า ระหว่างเส้นทางที่ใช้เดินทางกลับบ้านนะครับว่าเพิ่นมีการปลูกอย่างแน่นะครับผม นี่นะครับตรงนี้จะเป็นฟาร์มพริกแอปเปิลนะครับข้างในจะปลูกพริกนะครับผม อาจจะมองไม่เห็นนะครับผม นี่ครับคลุมด้วย ผ้าเน็ตนะครับผม นี่ครับจะเป็นตาข่ายนะครับเป็นผ้าเป็นเน็ตนะครับผม ส่วนโรงเรือนนี่นะครับจะเป็นปลูกมะเขือเทศนะครับผม นี่ครับข้างในจะปลูกมะเขือเทศนะครับ นี่นะครับบรรยากาศหลังเลิกงานก็จะประมาณนี้ครับพี่น้อง นี่นะครับจะเป็นสวนอินทผลัมนะครับผม นี่นะครับ ตัดแต่งกิ่งนะครับสวยงามนะครับผม ภาพอาจจะไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับผมเนื่องจากว่าผมเอ่อ เมื่อนึงขับรถนะครับผมอีกเมื่อนึงแล้วก็ถ่ายวิดีโอไปน้ำนะครับผมภาพอาจจะไม่ค่อยนิ่งนะครับ นี่นะครับส่วนนี้จะเป็น ฟาร์มแตงโมนะครับผมสังเกตทางในจะมีลูกนะครับถ้าเบิ่งดีจะเห็นลูกนะครับผมลูกแตงโม นี่นะครับ ข้างในจะปลูกแตงโมนะครับผม สังเกตดูนะครับ สังเกตเบื้องลักษณะโรงเรือนครับพี่น้องที่ใช้ในการปลูกแตงโมนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับมันจะเป็น พริกแอปเปิลนะครับ โรงเรือนที่ปลูกพริกแอปเปิลนะครับข้างบนจะเป็นเป็นตาข่ายนะครับเป็นเน็ตนะครับ ส่วนนี้จะเป็น สวนมะม่วงนะครับผม นี่นะครับ ต้นมะม่วงนะครับผม ฝั่งนี้นะครับข้างในจะปลูกองุ่นนะครับผม นี่นะครับผมข้างในจะปลูกองุ่นนะครับ โรงเรือนเนี่ย นี่นะครับบรรยากาศหลังเลิกงานนะครับ เนื่องจากว่าผมเลิกงานสี่โมงครึ่งนะครับ แสงแดดอาจจะยังจ้านิดนึงนะครับผม นี่นะครับฟาร์มนี้ปลูกเมลอนนะครับผมนี่ที่เห็นเป็นฟาร์มเมลอนนะครับ อยากให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งนะครับลักษณะโรงเรือนนะครับที่ใช้ปลูกพืชในลักษณะรูปแบบต่างๆนะครับผม นี่ฟาร์มนี้ก็จะปลูกเป็นมะเขือเทศนะครับผม นี่ครับลักษณะโรงเรือนรูปแบบต่างๆนะครับผม นี่เป็นเส้นทางนะครับที่ผมใช้เที่ยวทำการทำงานครับตลอดระยะเวลาห้าปีที่ผ่านมานะครับผม นี่ครับข้างในจะ ตัวนี้จะเป็น สวนมะเขือดำนะครับข้างใน ตรงนี้จะเป็นโรงเรือนปลูกองุ่นครับที่เห็นปิดไว้แบบมิดชิดอย่างข้างในปลูกองุ่นนะครับผมเนื่องจากว่าอุณหภูมิข้างใน ฟาร์มองุ่นนะครับต้องการอุณหภูมิที่สูงนะครับก็เลยปิดไว้นะครับปิดไว้มิดชิดนะครับ นี่นะครับพี่น้อง สภาพอากาศนะครับ ตอนเช้ากับตอนแลงๆก็ อากาศที่จะค่อนข้างที่จะหนาวนะครับผม แต่ก็มีแสงแดดนะครับผม จะหนาวเฉพาะตอนเช้าแล้วก็ตอน ตอนเลิกงานนะครับผมตอนเย็นๆ ให้เบิ่งสภาพพื้นที่ของอิสราเอลนะครับส่วนมากจะเป็นทะเลทรายนะครับผมจะบ่ค่อยมีต้นไม้นะครับผมตาม อ่า จะเป็นภูเขานะครับผมตามภูเขาจะบ่มีต้นไม้นะครับสังเกตเบิ่งนะครับผม ที่เห็นเป็นต้นไม้จะเป็นต้นไม้ที่ ปลูกเองนะครับผมส่วนมาก บ่แม่นต้นไม้ที่เกิดเองตามธรรมชาตินะครับผม นี่ก็จะเป็น สวนมะม่วงนะครับผม นี่นะครับนี่จะเป็นฟาร์มมะเขือดำนะครับผม นี่ จากที่พักนะครับผมมาถึงที่ทำงานผมก็ ใช้ระยะเวลาเดินทางประมาณสิบห้านาทีนะครับผม ก็ค่อนข้างที่จะไกลนิดนึงนะครับผม อยากให้พี่ให้น้องเราได้เห็นนะครับสภาพอากาศนะครับและสภาพภูมิประเทศนะครับของอิสราเอลนะครับ สังเกตเบิ่งครับพี่น้องที่เห็นจะเป็นภูเขาข้างหน้าครับจะบ่บ่มีต้นไม้นะครับพี่น้องสังเกตเบิ่งครับ เป็นพื้นที่เป็นพื้นที่ทะเลทรายนะครับผม นี่นะครับโรงเรือนนี่ก็ปลูกเอ่อมะเขือดำนะครับผมนี่ครับ เป็นฟาร์มมะเขือดำครับ ส่วนฟาร์มผมนะครับจะมีอยู่หลายจุดนะครับผม แล้วก็สามารถที่จะเที่ยวเส้นทางได้หลายเส้นนะครับผม นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเส้นทางนะครับที่ผมใช้เที่ยวตลอดระยะเวลาห้าปีที่ผ่านมานะครับ นี่ครับพี่น้องเบิ่งลักษณะโรงเรือนรูปแบบต่างๆนะครับผม สังเกตเบิ่งครับพี่น้องประเทศอิสราเอลนะครับพื้นที่ส่วนมากจะเป็นเป็นทะเลทรายนะครับผมแต่ก็สามารถที่จะปลูกพืชได้นะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมเชื่อว่าประเทศเฮานะครับประเทศไทยของเราเองก็สามารถที่จะปลูกพืชได้เช่นกันนะครับผมเนื่องจากว่าทรัพยากรของประเทศเฮานะครับ พร้อมทั้ง เพียบพร้อมทั้ง เรื่องการ เพาะปลูกก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับผมเนื่องจากว่ามีมีน้ำนะครับผม มีดินที่สมบูรณ์นะครับผม อิสราเอลเป็นประเทศที่ค่อนข้างที่จะแห้งแล้งนะครับผมแต่ก็สามารถที่จะปลูกพืชได้นะครับผม นี่ครับฟาร์มที่เห็นนี่เป็นฟาร์มเมลอนนะครับตรงนี้ บรรยากาศหลังเลิกงานก็จะประมาณนี้ครับพี่น้อง สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับที่ต้องการที่อยากมาทำงานอิสราเอลนะครับก็สามารถที่จะสอบถามข้อมูลได้นะครับ ว่าเพิ่นมีวิธีการ ขั้นตอนการสมัครแบบใดนะครับก็สามารถติดต่อ ทางเพจใดได้ได้แน่นะครับผม หรือพี่น้องท่านใดอยากทราบข้อมูลนะครับก่อนการเดินทางนะครับก็สามารถที่จะทักเข้ามาถามได้นะครับ ว่าสภาพความเป็นอยู่ของแต่ละแต่ละภาคของอิสราเอลเป็นจั่งใดนะครับผม ในส่วนที่ผมอยู่นะครับผมจะเป็นภาคใต้นะครับผมเป็นเขตอาราบานะครับโมชาปีดานนะครับผม นี่นะครับเส้นทางที่ผม ใช้เที่ยวนะครับทำการทำงานตลอดระยะเวลาห้าปีที่ผ่านมานะครับผม อิสราเอลนะครับพื้นที่ทั้งหมดเป็นทะเลทรายนะครับผม สังเกตเบิ่งนะครับจะมีต้นไม้นะครับพี่น้องค่อนข้างที่จะแห้งแล้งนะครับแต่ก็สามารถที่จะปลูกพืชได้นะครับผม นี่นะครับนี่จะเป็นสวนกระเทียมนะครับผม ที่เห็นเขียวๆนี่จะเป็นต้นกระเทียมนะครับผม เนี่ยสวยงามครับพี่น้อง อิสราเอลนะครับเป็นประเทศที่แห้งแล้งนะครับก็สามารถที่จะปลูกพืชได้นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมเชื่อว่า ประเทศเรานะครับมีดีกว่าหลายอย่างนะครับ บ่ว่าจะเป็นเอ่อเรื่อง ความอุดมสมบูรณ์ของดินแล้วก็น้ำนะครับผม สามารถที่จะทำการเกษตรได้นะครับ แต่ปัจจัยที่แตกต่างกันก็คือเรื่องการตลาดนะครับผมและการส่งเสริมจากทางภาครัฐนะครับจะแตกต่างกันนะครับ สังเกตเบิ่งบรรยากาศครับพี่น้อง พื้นที่เป็นทะเลทรายนะครับผม นี่นะครับ นี่เป็นพื้นที่เพาะปลูกนะครับผม ตรงนี้ที่เห็นจะเป็นแท่งน้ำนะครับที่กักเก็บน้ำนะครับผมเนี่ย ภาพอาจจะบ่ค่อยนิ่งนะครับผมเนื่องจากว่าผมอ่ามือหนึ่งขับรถนะครับผมแล้วมือหนึ่งก็ ถ่ายวิดีโอไปนำนะครับผมภาพอาจจะบ่ค่อยนิ่งนะครับผม อยากให้พี่ให้น้องเราได้เบิ่งนะครับบรรยากาศหลังเลิกงานนะครับผมว่า ชีวิตของแรงงานไทยนะครับที่ทำงานในอิสราเอลเป็นจั่งใดนะครับผม นี่ครับ สภาพการเดินทางก็จะประมาณนี้ครับพี่น้อง ส่วน พาหนะที่ใช้ในการเดินทางนะครับอิสราเอลส่วนมากจะจะใช้รถแทรกเตอร์นะครับผมในการเดินทางนะครับผม สังเกตเบิ่งพื้นที่จะเป็นทะเลทรายครับแห้งแล้งครับพี่น้อง ต้นไม้ที่เกิดเองตามธรรมชาติจะบ่ค่อยมีนะครับผมจะเป็นภูเขาหัวโล้นครับสังเกตเบิ่งนะครับ แต่ถึงกระนั้นก็สามารถที่จะปลูกพืชได้นะครับอิสราเอลนะครับ แต่ก็ต้องยอมรับนะครับการเกษตรของประเทศอิสราเอลนะครับผม สามารถพลิก พื้นดินทะเลทรายนะครับให้เป็น พื้นดินที่อุดมสมบูรณ์นะครับที่ใช้ในการปลูกพืชได้นะครับผม อันนี้ก็ต้องยอมรับนะครับผม นี่นะครับ เส้นทาง นี่กำลังขึ้นเขานะครับผม เส้นทางมีความสูงชันนะครับผมเส้นทางเส้นนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับต้องระมัดระวังในการเดินทางนะครับผม เบิ่งครับพี่น้อง พื้นที่นะครับทั้งหมดเป็นทะเลทรายนะครับ อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับผม นี่นะครับพี่น้องเบิ่งนะครับ เส้นทางที่ใช้ในการทำงานนะครับ อย่างที่พี่น้องเราได้เห็นนะครับผม ว่าสภาพความเป็นอยู่นะครับของแรงงานไทยเป็นจั่งใดนะครับ นี่ครับพี่น้องเส้นทางมีความสูงชันนะครับผม ต้องใช้ความระมัดระวังสูงนะครับในการเดินทางนะครับผม นี่นะครับ สังเกตในภูเขาครับพี่น้องจะบ่มีต้นไม้นะครับผมโล่งเตียนนะครับ นี่ภูเขาจะเป็น อ่าทรายทั้งหมดนะครับผม การเดินทางก็ค่อนข้างที่จะ ทุลักทุเลนิดนึงนะครับผม เนื่องจากว่าอิสราเอลถนนเส้นทางจะค่อนข้างที่จะแคบนะครับผม สังเกตเบิ่งครับพี่น้องเป็นทะเลทรายล้วนๆเลยครับผม นี่ครับจะบ่มีต้นไม้เลยนะครับผม พอถึงหน้าแล้งนะครับผมอากาศ อ่าตรงเขตที่ผมอยู่เนี่ยเป็นเขตภาคใต้นะครับอากาศ ร้อนแรงนะครับผม นี่ครับ เส้นทางที่ผมอ่า ผ่านมาเมื่อกี้นะครับผมนี่มองจากมุมสูงจะเห็นประมาณนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับเป็นกำลังแรงใจให้ผมนะครับได้อ่า ทำคลิปวิดีโอดีๆต่อไปนะครับเพื่อที่จะเป็นสาระความรู้เกี่ยวกับการเกษตรนะครับให้พี่ให้น้องเราที่สนใจนะครับ ก็สามารถที่จะสอบถามเข้ามาได้นะครับบ่ว่าจะเป็นเรื่องการทำงานและการใช้ชีวิตในประเทศอิสราเอลนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับผม